ก็แม่บัง โค้งไก่น่ะ โค้งโค้งละเก้าบาทนี่จะเป็นหมักก็ยังอันอีเป้หมักเนาะหือนั่นละไงละแม่เออนั่นละโอเคแล้ว คงใหญ่ๆเต้าอัน แม่บังกับมากอีเป้กับมากจะเป็นหมักคือกันซะเหือม จากนั้นแม่บังบังก็จะกล่าวฮะ เอาไปผู้ใด เอาไปอีดุกดิกเนี่ย ฮะ โอ้ยปานี้น่ะนะอืมไปแม่บังเอิญ อันใดต่ออีก จะเป็นส่งเสียงสัญญาณให้ผู้ไปเกียรติทราบว่า โอไปเก็บอันนั้นดอกบัวมะนำ เออขอป้าจะมันเนอเออเอาไปรวดว่าเตียงของบริซื้อได้ขายเราเก็บมาว่าเตียง เก็บไม่อยากใส่หน้าน่ะ เงาเงาขนาดเคเลียน้ำท่วมเอิกแล้วนะ น้ำที่ท่วมฟ้าปลาสิกินดาว หืมกระเทยเล่าบนเมื่อสิเล่าตายเบิดเกียง แม่บังว่าว่ากูบ่ตายมันบ่แม่บังเออเออบ่ตายไปร้อยน้ำเอาอันนั้นไหนบัวมา เออสายบัวจำบึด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 จากนั้นแม่บังบังก็จะด้วย จะมันมักด้วย เอาหมามันว่าอยู่ดอกม้ามาเอาด้วยซะแล้วมันไปเตรียมพักพักพร้อมมารถมา ผีกรถก่อนสาวบ้านเต้หาเอาจักรยานผีกรถจากข่าวก่อน รถเนี่ยไปจักความในยมันอย่างกระยามนี่เนาะเฮือง แม่บางเอ้ยด้วยพร้อมด้วยแม่บาง จากนั้นแม่บางบังก็จะมาด้วย ความรักความคิดถึงแล้วก็ไผ่รถมาน่ะอืม เป็นมาอย่างกระยามนี่นะกูสิด้วยเห็นบ่ แม่บางยิ้มด้วยกับคำว่าด้วยอันใดต่ออีก ข่าวสารบ้านเมืองเป็นยังไงสองคนวันนี้วันเสาร์เขาสิขับรถ ไปพ่น เขาบอกมาพี่เตี๋ยมาบอกมาหาเจ้าน่ะโอ้สองคืนแต่หกโมงแรงกับสิมาหอดสองทุ่มเตี๋ย โอ้คุณนึกว่าจะบอกเลขสอง โอ้ลูกสิมาหา อืมมากับผัวเขาน่ะ โอ้โอ้เขากำลังล่างานอยู่บ่เตียง
เก็บไปเก็บมามันน่าได้
โอ้เออเออเออพุ่นมาสั่น
ร้อยสามสิบปุ่นเอา เอาไปรวด
ขับรถน้ำกันออมมานออมเมือง
ใส่อะไรที่เนี่ย
เหตุงานด้วยกันทุกเกตเตอร์เออเออเออ
ไปซื้อ
เส้นไปจังใด
ดีปหานี่เด้อ
ฮะ อืม
มา เขา
หลายอย่างหลายแนวสั่งเฮียนพร้อมกันพร้อม
โอ้ เอาได้
ผุนผัวมันมันมันติมันผัวมันบ่
เที่ยว
<laughs> บ่แม่นมันบัดรับประทานดอกผู้ให้ก็ได้ว่าด้วย อืมลูกกูจะบ้าเสียงตาหน่อยบ่เดี๋ยวประแสงสั่นว่าซื่นบ่บังจะไปบ้านแล้วแล้วกับผู้ดีแล้วก็มีเมียแล้วล่ะเป็นไปแล้วไปบัง